ราคานี้จริงดิ บ้านเดี่ยวติดถนนราชพฤกษ์ใกล้รถไฟฟ้าราคาไม่ถึง หก ล้าน ที่โครงการ Perfect Place ราชพฤกษ์เข้ามาจากถนนรัตนาธิเบศร์แค่ สอง นาทีก็ถึงแล้ว ใกล้รถไฟฟ้าบางรักน้อยท่าอิฐ เดินทางเชื่อมต่อไปยังโซนพระราม ห้า นครอินทร์ได้ง่าย ใกล้ห้างดังย่านราชพฤกษ์เพียบ โดยเป็นบ้านเดี่ยวบนที่ดิน ห้าสิบหกจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ พร้อมมุมสวนให้ take view กันจากในบ้านได้เลย ภายในใช้กระจกบานใหญ่ บรรยากาศเลยดูสบายๆ น่าพักผ่อน ทุกฟังก์ชันพร้อมเข้าอยู่มากค่ะ ชั้น สอง มี สาม ห้องนอน เลือกดีไซน์แต่ละห้องให้เป็นสไตล์ที่คุณชอบได้เลย ย้ำว่าหลังนี้ราคาไม่ถึง หก ล้าน หากสนใจ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ
บางกอกแอสเซทเปิดดำเนินการมากว่า สิบห้า ปี กับผลงานการขายบ้านรีโนเวทกว่าพันหลัง ปัจจุบันเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์บ้านทุกหลัง ปรับปรุงระบบไฟฟ้า ประปา สุขาภิบาล ใช้งานได้ปลอดภัยและมีใบรับประกัน พร้อมตรวจสอบด้วยบริษัทตรวจบ้านมืออาชีพ บางกอกแอสเซทที่ หนึ่งเรื่องบ้านมือสอง